กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ชวนคุณมาสัมผัส ประสบการณ์ท่องเที่ยว ชื่นชมศาสตร์และศิลป์แห่งการต่อสู้ของชาติไทย ในงานไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา และวัดหลังคาขาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยา งานนี้จัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวศิลปะการต่อสู้อันงดงามของไทย ซึ่งสิ่งแรกที่นักมวยไทยทุกคนต้องฝึกฝน และถือปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน คือการไหว้ครูมวยไทย ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน ภายในงานจะได้เรียนรู้และสัมผัสกับพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ ถือเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นการเรียนมวยไทยอย่างแท้จริง ซึ่งต้องบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตการเรียนมวยไทยต้องมาร่วมพิธีไหว้ครูที่ประเทศไทย ชมการสาธิตตำนานมวยไทยโบราณทั้งสี่สาย หมัดหนักโคราช ฉลาดลพบุรี ท่าดีชัยยา ไวกว่าท่าเสา เสริมความเชื่อความศรัทธา ด้วยการสักยันต์ การตีดาบอรัญญิก มาช็อปสินค้าเกี่ยวกับมวยไทย มาร่วมลุ้นและเชียร์การแข่งขันชกมวยไทย นอกจากนี้ยังมีการละเล่นพื้นบ้านอย่างมวยตับจากและมวยทะเล และอาหารพื้นบ้านตลาดย้อนยุค เช่น กุ้งแม่น้ำเผา โรตีสายไหม ข้าวแกงโบราณ และก๋วยเตี๋ยวผัดไทย เชิญชวนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่ สิบเจ็ด และคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร และหลงไหลในเสน่ห์ของมวยไทย มรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ซึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตการเรียนมวยไทย ต้องมาร่วมพิธีไหว้ครูที่ประเทศไทย